สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ บางคนอาจจะมองว่าการแจ้งเตือนนั้นเป็นประโยชน์นะครับในบางครั้ง แต่ว่าหลายๆคนนะครับที่ทำงานไปก็จะมีการแจ้งเตือนที่ตั้งใจบ้างที่ไม่ได้ตั้งใจบ้างนะครับ เด้งขึ้นมากวนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนอย่างง่ายกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเปิดตัว Windows ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Windows N นะครับ N Norway เนี่ยนะครับ
Notification 6 notifications present. Notifications grouping. Do not disturb toggle button not pressed.
ตรงนี้นะครับ เมื่อเรา Windows N มันก็จะเปิดการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ หรือว่าเปิด notification ขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเตือนมันแจ้งเตือนทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ให้เรามากดตัวนี้ครับ
Do not disturb toggle button focus not pressed.
Do not disturb ตัวนี้นะครับ ให้มัน not press อยู่ให้กด press ไปนะครับ กด space bar ไป
Space. Pressed.
นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะไม่ส่งการแจ้งเตือนมากวนใจของเราอีกครั้งนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดไว้นะครับ เรา press ไว้แบบนี้ ไม่ว่าจะมีการตั้งค่าแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่นะครับ การแจ้งเตือนมันก็จะไม่ขึ้นมานะครับ ไม่ขึ้นมาให้เรารำคาญนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้การแจ้งเตือนมาเหมือนเดิมก็ก
Space. Not pressed.
ดคืนนะครับ กด Space Bar นะครับ กดให้มัน not press ไว้ตรง do not disturb ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะตั้งให้มันลึกไปกว่านั้นนะครับ ตั้งเฉพาะแอปพลิเคชัน ตั้งเฉพาะการใช้งานนะครับ ให้เราแท็บมาครับ
Clear all notifications grouping. Clear all button.
ตรง clear all notification ตรงนี้นะครับ ก็คือล้างค่าการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยที่มันมีอยู่นะครับ เราก็จะล้างค่าตัวนี้ไปนะครับ ถ้าเรากด Space Bar ตรงนี้นะครับ การแจ้งเตือนทุกอย่างที่มันแสดงอยู่ตอนนี้มันจะหายไปหมดเลยนะครับ
List. Notifications from Messenger grouping collapsed.
แท็บลงมานะครับ มันจะเป็น list นะครับ มันจะเป็น notification จากอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Messenger จาก Google Chrome จากอะไรต่างๆ เนี่ย เราสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงได้นะครับ
Nat plus 2 notifications button. Notifications from Google Chrome grouping.
นะครับ
Notifications from Messenger.
ตัวแรกนะครับ อยู่ตอนแรกมันจะบอกว่า notification form ตัวไหนนะครับ ถ้าเราเลื่อนลูกศรลงมา
Nat
มันจะแสดงตัวข้อความล่าสุดนะครับ
Notify Nat 2.
นะครับมันก็จะแสดง
พนักงานเบญญาลัย
At Jane B.
ตัวข้อความตัว
Anagonet.
การ์ตูนรัตนาพร
ล่าสุดเลย นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนลูกศรลงมาอีกครับ
+2 notifications button.
Plus two notification ก็คือมันจะเหลืออีก 2 การแจ้งเตือนจาก Messenger นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะดูก็กด Space Bar ตรงนี้นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Notifications from Google Chrome grouping collapse 2 of 3.
นะครับ Notification from Google Chrome นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแอปพลิเคชันตัวใหม่แล้วนะครับ ที่มันมีการแจ้งเตือนมานะครับ
Facebook, Winnet Moonwitcha.
มูลนิธินวัต
โอเคนะครับ Facebook นะครับ Facebook ก็คือตัวผมเปิด Facebook จาก Google Chrome นั่นเองครับ มันก็จะใช้การแจ้งเตือนผ่าน Google Chrome นี่แหละ
+1 notifications.
แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็น plus one new notification นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่
Facebook notifications from Google Chrome.
ผมอยากจะจัดการกับ notification ตัวไหนนะครับ ให้ไปเลื่อนลูกศรไปที่ notification ตัวนั้นนะครับ เสร็จแล้วให้แท็บลงมาครับ
Settings for Google Chrome button.
นะครับ มันก็จะบอกว่า setting for Google Chrome นะครับ พอเราเลือกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู
Space. Turn off all notifications for Google Chrome 1 of 3.
นะครับ มันก็จะมี turn off notification from Google Chrome นะครับ
Go to notification settings 2 of 3.
Go to notification setting นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าตัวการแจ้งเตือนจากศูนย์กลางการแจ้งเตือนเลยนะครับ
Make Google Chrome high priority 3 of 3.
Make Google Chrome High Priority ก็คือเราสามารถที่จะไปจัดการไปตั้งค่าได้แบบส่วนตัวเรานะครับ ถ้าใครไม่อยากให้แอปพลิเคชันตัวไหนตั้งแจ้งเตือนมาก็
Go to turn off all notifications.
ไป turn off all notification from ตืดๆๆต่างๆนะครับ ตามแอปพลิเคชันที่ท่านเลือก
Go to notification settings 2 of 3.
ถ้าต้องการที่จะไปตั้งค่าให้มันขั้นสูงกว่านั้นนะครับ ไปตั้งค่าการใช้งานมากกว่านั้นก็อาจจะไปที่ notification setting ตัวนี้นะครับ enter เข้าไปนะครับ ไปตั้งค่าได้เลย เปิดปิดได้เลยนะครับ อันนี้ผม
Notifications grouping.
escape ออกไปนะครับ ผมไม่ตั้งนะครับ เสร็จแล้วผมแท็บลงมาครับ
Clear all notifications for Google Chrome button.
นะครับ แท็บลงมามันก็จะบอกว่า clear all notification from Google Chrome มันจะยึดเอาแอปพลิเคชันที่เรา active ล่าสุดนะครับ
Notifications from Windows Security Grouping collapse 3 of 3 level 1.
นะครับอันนี้ก็จะเป็นแท็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น notification ที่มันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ
Notifications from Settings for clear all notifications for Messenger button.
นะครับ
Notifications from Google Chrome. Settings for clear all notifications for Google Chrome. Notifications from Windows Security Grouping collapsed 4 of 4 level 1. Settings for Windows Security button.
แล้วก็จะมี setting for Windows Security นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนเท่าไหร่
Clear all notifications for Windows Security calendar grouping. Thursday, April 20.
นะครับ
Expand cal.
พวก calendar พวกนี้ ครับ
Decrease focus duration button.
Decrease focus duration ก็คือเพิ่มนะครับ เพิ่มระยะเวลาหรือว่าเพิ่มตัวกำหนดการให้มันนานขึ้นนะครับ
Increase focus duration button.
Increase Increase decrease เมื่อกี้ครับลดนะครับลดระยะเวลานะครับ
Decrease
แล้วก็ increase เนี่ยเพิ่มนะครับ
Increase focus. Decrease increase focus duration button.
Increase focus duration นะครับ
New notification.
Increase ลดนะครับ decrease increase เพิ่มนะครับ decrease ลดนะครับ
Focus button.
นะครับ แล้วก็โฟกัสตอนนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาตั้งตัวโฟกัสได้นะครับว่าเราจะโฟกัสกับอะไร
Notifications grouping. Do not disturb toggle button not.
นะครับ ก็จะกลับมานะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าไม่ให้การแจ้งเตือนนะครับ มารบกวนใจเรานะครับ เวลาเราทำงานนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ